ผู้ชม ซึ่งน้องเนี่ยจริงๆจะครบประมาณ 6 ขวบในวันที่ 30 กันยานะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
น่าเห็นใจครับ
เดี๋ยวเราจะพักเรื่องน้ำท่วมกันแป๊บหนึ่งค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูโปรโมชั่นดีๆ ของสเปรย์ลดผมขาดหลุดร่วงค่ะ
ขอบคุณด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องของผมบาง ผมขาดง่ายผมหลุดร่วงนะคะ อยากจะจบปัญหานี้วันนี้ขวัญมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำกันต้อนรับพี่โอด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามขวัญด้วยแล้วก็ถามคุณผู้ชมด้วยอยากดูเด็กไหมคะคุณผู้ชม
แน่นอนอยู่แล้ว
อ่ะ เชื่ออุผมหนาหน้าเด็กแน่นอนวันนี้จะพาทุกคนจบปัญหาผมร่วงผมบางหัวล้านจ่ายต่อวันไม่เกิน5 บาท
อืม
ที่พูดได้แบบนี้สดใสแบบนี้เพราะเคยทุกข์มาก่อน
ค่ะ อา
เป็นคนหนึ่งที่ผมร่วงจากหลายสาเหตุคุณผู้ชมหนึ่งด้วยอายุที่มากขึ้นเอาง่ายๆแก่
อืม อุ๊ยเจ็บมาก
ยิ่งแก่ยิ่งร่วงคุณผู้ชมแล้วสองของอูคือฮอร์โมนหลังคลอดคุณแม่ลูกสองโอ้โหมันเลี้ยงลูกเครียดด้วยให้นมลูกคุณผู้ชมมันร่วงจนนับเส้นไม่ได้จนสามีบอกว่าไอ้ท่อที่ตันนะอุไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องตามช่างแค่เธอหยิบมาแล้วผมพี่อ่ะขวัญเป็นกระจุกจนเรารู้สึกว่าแล้วไอ้กระจุกนั้นน่ะจากหัวมันแหว่งไปแค่ไหนก็เลยดูคุณผู้ชมเอ้ยมันลึกมันกว้างแสกนี่แบบแสกกว้างจนแก่ใครเป็นก็แก่โอ้มันไม่มั่นใจเลยแล้วหลังโควิดเรายิ่งหนักคุณผู้ชมไอ้กลางหัวเนี่ยมันเหมือนไข่ดาวไม่กล้าก้มไหว้ใครแบบนี้เรารู้สึกว่ากลัวเขาเห็นหัวล้านใช่ไหมผู้หญิง
อืม ค่ะ โอ้โฮ อ๋อ เออ อืม ขาวเลยใช่ไหม เออ ค่ะ อืมไม่ได้เลย อืมไม่ได้เลย
เราก็เอาลองเปลี่ยนยาสระดูซิยาสระสมุนไพรก็ใช้หาหมอก็ทำหมดร่วมหลายแสน
ค่ะ อืม
ดีขึ้นไหมไม่เราก็ท้อใจอ่ะแบบอ่ะเก็บเงินเลี้ยงลูกดีกว่าไม่เอาไม่จ่ายแล้ว
จริง
แต่ไปเจอรีวิวผู้ชายคนหนึ่งลุงศักดิ์65 ปีแล้วลุงศักดิ์เขาบอกตัวเองว่าลุงมีคอนเซปต์หน้าลึกหลังล้านลูกก็คืออะไรอะลุงศักดิ์
ค่ะ โอ๊ย โอ๊ยแรงเกิน
อ๋อไม่มีผมมาลูกลุงอะแก่แก่
เออ
ผมน่ะมีอยู่กระจุกหนึ่งแค่นั้นเราก็โอ้ตายแล้วยังไงดีตัวลุงเขาบอกว่ากรรมพันธุ์มาเป็นแบบนี้พ่อเขาอาเขาทุกคนที่บ้านเป็นผู้ชายนะทรงนี้ทั้งนั้น
จ้ะ อืม หลายคนเป็น
อ่ะเคยปลูกผมเจอไป400,000
อืม
กว่า เพราะอะไรอายุเยอะกรรมพันธุ์คุณผู้ชมแล้วขึ้นไหมไม่ขึ้นแต่ทุกวันนี้ลุงศักดิ์คนเดิมเพิ่มเติมคือความหนุ่มค่ะ
โอ้โฮ ค่ะ อุ๊ยนี่เขาเหรอ
ไง ใช่ต้องเรียกพี่ศักดิ์คือผมห่นาหน้าเด็กคุณผู้ชมมีอยู่จริงต้องบอกเลยว่าเหมือนคน40กว่าทุกวันนี้รับงานวงการนะเล่น
แม เออๆๆๆ ค่ะ
MV ลูกทุ่งและพี่ศักดิ์ของเราแกบอกเลยไม่ได้ทำอะไรยุ่งยากใช้ขวดนี้
นี่
The Oriental Spray
ค่ะ
เป็นสเปรย์รากโสมแดงช่วยอะไรลดผมร่วงเพิ่มผมหนาเร่งผมขึ้นแล้วขวดนี้เสมือนการปลูกผมด้วยวิธีธรรมชาติและจะบอกว่าดาราใช้กันเยอะ
อืม นี่ ค่ะ
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันฉีดเถอะใช้เถอะผมมันไม่ร่วงและวิธีการใช้ง่ายมากคุณผู้ชมฟังนะถ้ากดหัวสเปรย์ได้คุณผมขึ้นและวิธีการใช้หัวแห้งๆแบบนี้ฉีดจ้าเช้าเย็นฉีดเลยฉีดฉีดแล้วนวด
นี่ เลิศ อุ๊ย
นวดนิดเดียวนวดให้มันซึมเข้าหนังศีรษะ
แค่นี้เลย
ไม่ต้องใช่ไม่ต้องกลัวนะ
ค่ะ
ไม่มันไม่คันไม่รังแคไม่แพ้และกลิ่นไม่แก่เช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นฉีดแบบนี้เขาไปช่วยกระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผม
อา อืม อืม
ตามเดิมคุยกับผู้เชี่ยวชาญบอกคุณอู๋สัก1 อาทิตย์จะเห็นการเปลี่ยนแปลงผมจะเริ่มลดการร่วงลูกผมคุณจะเริ่มขึ้น
ค่ะ อืม
แต่ตัวเองขวัญพี่อะ3
อืม
วันคุณผู้ชมนั่งกรี๊ดอยู่หน้ากระจกเฮ้ยเฮ้ยจนสามีบอกอะไร
ทำไม
ผมขึ้นตัวเองผมขึ้นแบบคุณผู้ชมเชื่อไหมไอ้ตรงเนี้ยที่แหว่งอะคุณผู้ชมลองดูเนี่ย
อ๋อ ไหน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 
มันขึ้นมาเต็มที่เลยที่มันเคยแหว่งแล้วมันยาวอ่ะหยิบให้ดูอย่างเงี้ย
โอ้จริงอันนี้จริงพี่ไรผมหนามากอ่ะ
ยาวแบบแข็งแรง ใช่แล้วมันขึ้นกรอบหัวเนี่ยคือทั่วหัวคุณผู้ชม
อ๋อ ค่ะ
แล้วหัวที่เคยแหว่งตรงนี้ดูพร้อมกันทั่วประเทศขออนุญาตละกัน
นี่ คือ
อ่ะคุณผู้ชมคะ
นั่งตรงนี้จะเห็นแล้วว่าฟาร์มผมหนามาก
หนาจริงอะไรจริงอ่ะคุณผู้ชมลองดูเนี่ย
แล้ว no hair piece นะ
โนสิถ้าไม่งั้นทำแบบนี้ไม่ได้คุณผู้ชมกล้าแบบมั่นใจมากเลย
ของจริง ค่ะ
และอยากจะเมานิดนึงคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้งงมากเลยค่าไฟที่บ้านขึ้นเพราะอะไรรู้ไหม
อืม ทำไม
เป่าผมนาน
นี
คือผ่มมันหนากว่ามันจะแห้งนะคุณผู้ชมนะแต่มันเป็นความภูมิใจที่แบบเกิดมาไม่เคยต้องเป่าผมนานขนาดนี้จนใช้ขวดนี้
นะ อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ใครอยากหยุดผมร่วงเพิ่มผมหนาแล้วสร้างความมั่นใจหน้าเด็กวันนี้อุ้มมีสเปรย์ลดผมร่วงแบบนี้ให้คุณฟรี2ขวดด้วยกัน
ค่ะ มา ว้าว
กติกาง่ายๆกดเบอร์นี้ค่ะ 021613244 หรือ Line @DC99 ตั้งใจฟังนะปกติแล้วเนี่ยขวดหนึ่งคือ
ค่ะ
2,000 วันนี้ลดไปเลยเหลือ899
อืม
บาท
โอ้โห
ยังค่ะ89สายแรกที่โทรติดหรือ
ค่ะ
Line ติดนะ 021613244 หรือ
อืม
Line @DC99 คุณผู้ชมคะขออนุญาตแถมเพิ่มอีก2ขวดค่ะ
อือหือ
ซื้อ1ได้ถึง3เพราะฉะนั้นเซตนี้3 ขวดไม่ต้องจ่าย
ค่ะ
6-7 พันจ่ายแค่899
อืม
บาทกดเลยค่ะ 021613244 หรือ Line @DC99 จะบอกว่าเซตนี้ใช้ได้ยาวๆเกินครึ่งปีเพราะอะไร1ขวดอ่ะ2เดือนกว่า
ขวดใหญ่มากขวดใหญ่มาก
ใช่เป็นไซส์ใหญ่สุดในท้องตลาดถามน้องขวัญนิดนึงแค่จ่ายวันหนึ่งไม่เกิน5บาทแล้วได้ผมได้ความมั่นใจแบบพี่คุ้มไหม
ค่ะ จ๋า อืม กราบเลยดีกว่าขอเลย
ใช่ไหมอะคุณผู้ชมจริงๆความมั่นใจของคนเราอยู่แค่นี้แต่ตอนนี้ที่ย้ำบ่อยๆเพราะกลัวไม่ทันคุณผู้ชมกดเลย
อืม ค่ะ
021613244 หรือ
ค่ะ
Line @DC99 1คนที่เชื่ออูแล้วกราบงามๆในความเปลี่ยนแปลง
ไหน
ป้าแดง
โอ๊ย
ผมบางหัวล้าน60กว่าแล้วทีนี้งอกก็โกรกทำไมโอ้โหแหว่งใสเป็นไข่ดาวทุกวันนี้ฉีดทุกวัน
อ้อๆดูสิ อื้อฮื
ต้องเรียกคุณนายแดงไปไหนใครบอกอู้ผมหนามากเปลี่ยนสีทุกเดือนตามแฟชั่นเกาหลี
อ ค่ะ
สาวอีกหนึ่งคนไม่อยากไปห้างไม่กล้าขึ้นบันไดเลื่อน
อุ๊ยน่ากลัวมาก
กลัวคนชั้นสองมองเห็นหัวล้านมันลึกลงถึงท้ายทอยแล้วคุณผู้ชม
อ้อๆๆ ค่ะ
ฉีดทุกวันเกิดอะไรขึ้นเช้าเย็นเช้าเย็นอ่ะผมหนาหน้าเด็กมีอยู่จริง
ดาราเกาหลีหรือเปล่า
ผู้หญิงคนนี้40แล้วนะ
อุ๊ยจริงเหรอ
ผมช่วยไว้เลยดูเด็กเหมือน30ต้นเพราะฉะนั้นตอนนี้อยากให้ผมช่วยทุกคนและทุกคนต้องช่วยตัวเองด้วยการกดเบอร์นี้ค่ะ
นี่ ค่ะ
021613244 หรือ Line @DC99 คุณผู้ชมอูบอกเลยว่าคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองและรับประกันใช้ทุกวันอย่างต่อเนื่องเห็นผลแน่นอน
อืม อืม
ผมขึ้นผมดกผมหนาผมขึ้นใหม่ไม่ใช่ผมขาวเป็นผมดำที่สำคัญไม่เสื่อมสมรรถภาพทางเพศค่ะ
ปังมากสายรันแล้ว
อยาก โชว์ผู้ชายหนึ่งคนผู้ชายคนนี้เพื่อนแซวตลอดเวลาว่าหัวเนี่ยขอจอดเครื่องบินได้ไหมเหมือนลานจอดเครื่องบินมันกว้างมันล้านมันลึกแบบนี้เขาทำยังไงอะกรรมพันธุ์ส่งให้เขาเป็นแบบนี้ทุกวันนี้ฉีดทุกวันอะยังไง
ไหนๆๆๆๆ โอ้ เจ็บเจ็บ เจ็บ ค่ะ
ผมหนาหน้าเด็ก
โอ้ my god
โอป้าโอใจเสยแสกได้ด้วยความมั่นใจอีกหนึ่งคนโดนเรียกลุงตลอดชีวิตในวัย
<chuckles> ค่ะ
46 นะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดู
อื้อหือ
เพราะอะไรมันลึกมันรัดเอามือปิดแบบแทบไม่มิดฉีดทุกวันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองดูเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด
รีวิวแน่นจริงแม่ ค่ะ
ผมหนา
เธอเหมือนดารา
ยาว ยาวจากหนังศีรษะขึ้นเกิน 4 เซนเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอูย้ำนะเซตนี้ให้ดีที่สุดคุ้มที่สุด
ค่ะ
99 สายที่ให้ไปตอนนี้เหลือน้อยแล้วคุณผู้ชมคะ
เหลือ 27 แล้วค่ะแม่อุ๊ย 25 แล้วด้วย
เหลือ 20 กดเลยคุณผู้ชมจ๋า 021613244 หรือ Line @DC99 อูบอกเลยว่าถ้าคุณพร้อมผมขึ้น
เอาเลย ค่ะ
ไม่อยากแก่อีกต่อไป ผมหนามั่นใจกดเลย 021613244 หรือ
รีบเลย
Line @DC99 อย่าฟังเพลินคุณผู้ชมตอนนี้ลายเด้งแล้ว
<chuckles>
และให้ดูว่าผมหนาเนี่ยทำทรงอะไรก็ได้
นี่หนาจริง
ต้องใช้กิ๊บตัวใหญ่เก็บผมครึ่งหัวอยากเป็นแบบนี้ไหมคุณผู้ชม
ค่ะ
แต่ก่อนทำแบบนี้ไม่ได้ทำได้ด้วยเบอร์นี้ 021613244 หรือ
นี่ ย้ำเลย
Line @DC99 7 สายสุดท้ายหรอ เอางี้อูเพิ่มให้ 20 สาย
โทรมาก่อน
โทรมาก่อนได้ก่อน 021613244 หรือ
ค่ะ
Line @DC99 ผมขึ้นพร้อมกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะคะกับผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ
ขอบคุณโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาของข่าวเย็นอมรินทร์แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยภาพชุดปฏิบัติการพิเศษหน่วยซิลล่องเรือ